โอเค สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูแบบฝึกหัดนะครับ ในหนังสือสสวทนะครับม หก เพิ่มเติมเล่มหนึ่งนะครับอ่าจะอยู่ในบทที่สองนะครับ เรื่อง แคลคูลัสนั่นเองนะครับ พื้นฐานนะครับ โอเค ในโจทย์ข้อนี้นะครับเขาก็ได้บอกว่า ให้หาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ของฟังก์ชันต่อไปนี้เลยก็คือจะให้มาสองข้อนะครับก็คือ f(x) เท่ากับ x กำลังสี่ลบสิบแปด x กำลังสองกับ f(x) เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดลบสอง x กำลังสี่นั่นเองนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็จะมาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ โอเค ขั้นแรกเราก็จะนำ f(x) เนี่ยมาดิฟก่อน อ่า ก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือตอบเลขชี้กำลังลงมาใช่ไหมครับ แล้วก็เลขชี้กำลังติดลบหนึ่ง โอเค ต่อจากนั้นนะครับเราก็จะมาหาค่าวิกฤตอ่าของฟังก์ชันกันจาก f diff x ที่เราดิฟมาเมื่อกี้นะครับ โอเค เราก็จะนำ สี่ x ลบสามสิบหก x ตรงนี้นะครับ มาเท่ากับศูนย์ อ่า ทีนี้เราก็จะได้ คิดสมการหาค่า x ออกมาถูกไหมครับ โอเค โดยในขั้นต่อไปนี้ อ่ะเราก็จะแค่ดึง สี่ x ออกมา จากในนี้นะครับ ก็คือ อ่า ดึงตัวร่วมนั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นอีกว่า x กำลังสองลบเก้ามันก็คือสามกำลังสองหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ก็จะได้หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง โอเค จะได้ในรูปแบบตามนี้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะได้ค่า x ออกมาแล้วก็คือมีสามตัวเลยนะครับ ก็คือศูนย์ลบสามแล้วก็สาม โอเค กราฟมันก็จะอยู่ในรูปแบบประมาณนี้นะครับ อ่ากราฟมันจะโค้งโค้งประมาณนี้ นะ โอเค ต่อมาเราก็จะหาจุดวิกฤตกัน อ่า หาจุดวิกฤตก็คือจุดที่มัน วกกลับ อ่า อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือ จุดที่แบบ สมมุติตรงนี้คิดว่าต่ำสุดแล้ว อ่า ก็มาคือมันคือจุดตรงนี้นะครับ คือจุดที่กราฟกำลังจะเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนเป็นขึ้น เปลี่ยนเป็นลงอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็จะนำค่าวิกฤตนี่แหละที่เราหาได้เพื่อมาหาจุดวิกฤตนั่นเองนะครับ ก็ขั้นแรกเราจะแทนทีละตัวก็คือเป็น ลบสาม สาม แล้วก็ศูนย์นะครับ โอเค ซึ่งเราก็จะนำลบสามเนี่ยไปใส่ในสมการตั้งต้นเลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นลบสามกำลังสี่ลบด้วยสิบแปดลบสามทั้งหมดกำลังสองนะครับ โอเค เราก็จะได้เป็นแปดสิบเอ็ดลบกับหนึ่งร้อยหกสิบสองนั่นเอง เลขยกกำลังเลขคู่ อ่า ก็จะได้ มีผล เป็นบวกนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ติดลบกับด้านหน้าอันเดิมเนาะ เราก็จะได้เป็นลบแปดสิบเอ็ดนะครับใน f ลบสาม โอเค ต่อมาก็คือ f สาม ซึ่งถ้าเราสังเกต มันก็คืออันเดียวกันเลย เพราะด้านบนมันยกกำลังเลขคู่ถูกไหมครับ โอเค ตรงนี้ก็จะได้เป็นแปดลบแปดสิบเอ็ดเหมือนเดิม นะครับ โอเค ต่อมาก็คือ หา f ศูนย์ต่อก็เป็นศูนย์กำลังสี่ลบสิบแปดคูณอยู่กับศูนย์กำลังสองนะครับ อ่า ก็จะได้ศูนย์นั่นเอง มันคือศูนย์ลบศูนย์เนาะ โอเค ต่อมานะครับ เราก็จะทราบได้เลยว่าจุดวิกฤตอ่าก็คือจุดลบสาม แปดสิบเอ็ดและสามแปดสิบเอ็ดนะครับ โอเค อ่ะ ต่อมาเราก็จะนำ f diff x นะครับ มา diff อีกทีนึง เราก็จะได้ผลตามนี้เลย ผลค่า diff ตามนี้นะครับ โอเค เราก็จะนำตรงเนี้ยมาตรวจสอบจุดกันนะครับ ก็คือนำจุดลบสามแปดสิบเอ็ดก็คือจุดวิกฤตที่เราหามานะครับ แทนเข้าไปในนี้ อ่า x ของเราคืออะไรครับ คือลบสามถูกไหมครับ อ่า ก็ใส่เข้าไปเลย โอเค เราก็จะได้ค่าคือ เจ็ดสิบสอง นั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาก็คือจุดสามกับแปดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็คิดเลขเหมือนเดิมเลย เราก็จะได้ค่า เจ็ดสิบสอง นะครับ โอเค ต่อมาคือจุดศูนย์ศูนย์เราแทนศูนย์ลงไป มันก็จะเป็นศูนย์ลบสามสิบหกถูกไหมครับ โอเค มันก็จะได้เป็นลบสามสิบหก ซึ่งเราก็ จะทราบได้นะครับว่า อ่า จุด ลบสามแปดสิบเอ็ดกับจุดสามแปดสิบเอ็ดเนี่ย เป็นจุดต่ำสุด แล้วก็ตรงนี้จุดศูนย์ศูนย์เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะ มาหาค่าสูงสุดสัมพัทธ์กัน โอเค เราได้จุดสูงสุดสัมพัทธ์มาแล้วใช่ไหมครับ อ่า เราได้ หาจุดวิกฤต ได้หาค่าวิกฤตแล้ว ทีนี้ก็มาหาสิ่งที่โจทย์ต้องการกันเลย ก็คือค่าสูงสุดสัมพัทธ์นั่นเอง นะครับ โอเค ค่าสูง แล้วก็หาค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ได้ด้วยเลยนะครับ ก็คือนำศูนย์กับลบสามนะครับ อ่า แล้วก็สามไปแทนใน f(x) อ่า ก็คือในสมการ แรกเลยนั่นเองนะครับ โอเค อ่ะ จากนั้น ถามว่าทำไมเราถึงต้องมาตรวจสอบจุดอะไรตรงนี้ ก็เพื่อหาว่าอะไรคือจุดสูงสุด จุดต่ำสุดนั่นแหละครับ โอเค ต่อจากนั้นนะครับ เราก็จะตอบได้นะครับว่า ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ก็มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ที่ x เท่ากับศูนย์ แล้วก็ ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ มีค่าเท่ากับ ลบแปดสิบเอ็ดที่ x เท่ากับสามและ x เท่ากับลบสามนั่นเอง นะครับ โอเค ต่อมาข้อที่สองเราได้สมการ f(x มาตามนี้เลยนะครับ โอเค ขั้นแรกเราก็จะมา diff อ่า f(x ตั้งกันไว้ก่อนเลยก็คือ diff หนึ่งครั้งและ diff สองครั้งตั้งไว้นะครับ โอเค เราก็จะมาหาค่าวิกฤตของฟังก์ชันกันจากนะครับ อ่า f diff x เท่ากับศูนย์ก็เหมือนเดิมเลยให้มันมีค่าเท่ากับศูนย์เพื่อหาค่า x นั่นเองนะครับ โอเค เราก็ได้สมการมาตามนี้ ก็จะได้ค่า x เท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ โอเค ตรงนี้ก็คือค่าวิกฤตของเรานะครับ อ่ะจากนั้นเราก็จะหาจุดวิกฤตกันจากค่าวิกฤตซึ่งก็คือศูนย์เรามาใส่ใน f(x นั่นเองนะครับ โอเค จุดวิกฤตของเราคือ ยี่สิบเจ็ด มันก็จะเป็นจุดศูนย์ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ นั่นคือจุดวิกฤตของเรา โอเค เราก็จะมาตรวจสอบจุดกันต่อเลย อ่า ก็คือนำศูนย์กับ ยี่สิบเจ็ด มาใส่ใน f diff diff ตรง diff diff x ตรงนี้นะครับ โอเค ก็คือนำค่า x มาใส่ก็คือศูนย์นะครับ เราก็จะได้ อ่า ศูนย์ นั่นคือ นั่นคือ f diff diff ศูนย์เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์ เราจึงต้องพิจารณาจากฟังก์ชันรอบๆ นั่นเองนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในจุดที่ x มีค่าเท่ากับศูนย์เนี่ย อืม มันคือฟังก์ชันยังไงกันแน่ อ่ะ เราก็จะมาพิจารณาเมื่อ x มากกว่าศูนย์และ x น้อยกว่าศูนย์กันนะครับ อ่า เมื่อ x มากกว่าศูนย์และ x น้อยกว่าศูนย์กัน ก็คือ ในเมื่อเราหาตรงจุดศูนย์ไม่ได้ เราก็ต้องหาในจุดรอบๆ ถูกไหมครับ โอเค เพื่อจะมาตรวจสอบดูว่ามันคือฟังก์ชันอะไรกันแน่ ทำไมเราถึงหาค่าของมันไม่ได้นะครับ โอเค เราไม่ เราไม่รู้ค่าไง ตอนนี้เราไม่รู้ค่าว่า เอ้ย อันไหนคือจุดสูงสุดหรืออันไหนคือจุดต่ำสุด เพราะมันมีค่าศูนย์นะครับ โอเค ต่อมาเลย จริงๆเราก็ทราบได้แต่แต่ตรงนี้แล้วแหละ อ่า เพราะมันมีค่า x ตัวเดียวถูกไหมครับ อ่า เพราะปกติ อ่า มันจะมีแบบค่าสองค่าเพื่อให้เปรียบเทียบว่าไหนคือจุดต่ำแล้วก็จุดสูงนะครับ โอเค เราก็จะมาดูรอบๆ แล้วตรงนี้เราก็จะเลือก x หนึ่งกับ x ลบหนึ่งมาเพื่อให้ง่ายที่สุด ถูกไหมครับ หนึ่งกับลบหนึ่งคิดเลขง่าย เราก็นำมาใส่ในตรงนี้เลย f diff x อ่า เราก็จะเห็นว่า เนี่ย ตรงนี้เป็นลบแปด ตรงนี้เป็นแปด อ่า ถูกไหมครับ แสดงว่าในจุดที่ x ลองนึกถึงกราฟนะครับ อ่า ในประมาณนี้ โอเค หนึ่ง สอง สาม ตอน x หนึ่งเนี่ยมันมีค่าลบแปดเลยนะครับ โอเค แล้วพอไปลบหนึ่งมันก็มีค่าแปด ถูกไหมครับ อ่า แสดงว่าอะไร แสดงว่าฟังก์ชัน x จะเป็นฟังก์ชันลดนั่นเองนะครับ โอเค เพราะว่า เราดูจากตรงนี้ x ของเราคืออยู่ที่หนึ่งก่อนอ่าอยู่ที่หนึ่งก่อน ตรงหนึ่งตรงนี้หนึ่งตรงนี้ลบหนึ่งนะ ตรงหนึ่งเราสมมติมีแปดอ่าอยู่สุดนี่เลย แต่พอลบหนึ่งเราอะขออภัยครับ มาวาดใหม่อีกทีหนึ่งโอเค ตรงนี้เป็นหนึ่งตรงนี้เป็นลบหนึ่งอ่าเอาใหม่เอาใหม่อ่าแล้วตรงลบหนึ่งเรามีค่าลบแปดซึ่งอยู่ตรงนี้อ่าตรงหนึ่งเรามีค่าลบแปดแต่ตรงลบหนึ่งเรามีค่าแปดอ่ะแล้วกราฟมันก็จะเชื่อมต่อกันถูกไหมครับอ่านี่เห็นไหมแล้วเวลาอ่านเราจะอ่านจากซ้ายมาขวาถูกไหมครับ เราก็เลยเห็นว่าเนี้ยเออมันเป็นฟังก์ชันลดนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาเลย เราก็จะได้ที่ x เท่ากับศูนย์เนี่ยเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์จริงๆอ่ามันก็คือจุดที่มีค่าวิกฤตนะครับ ก็คือกราฟมันจะลดลงอย่างนี้ แล้วก็แบบชะงักนิดนึง แล้วก็ลดลงต่อประมาณนั้นนะครับ โอเค ค่าสูงสุดสัมพัทธ์เราก็จะได้ f ศูนย์เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองก็คือแทนตัวเลขไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นค่าสูงสุดสัมพัทธ์ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ที่ x เท่ากับศูนย์อ่าแล้วก็ไม่มีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เนื่องจากฟังก์ชัน x เป็นฟังก์ชันลดนะครับอ่าเมื่อ x เข้าใกล้ infinity หรือ x เข้าใกล้ลบ infinity นั่นเองอ่าก็คือมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ โอเคสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ